ไปคุณวิทูลค่ะ จากอุตรดิตถ์สวัสดีค่ะ คุณวิทูลคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถามเรื่องที่ดินเหรอคะ
ครับ ครับ
เชิญเลยค่ะ
เรื่องที่ดิน นิคมสร้างตนเองลำน้ำน่านจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
อันนี้เป็นของพี่วิทูลเองเหรอคะ หรือว่ายังไงคะครอบครองเองเหรอคะ
ของครับของของภรรยาครับ
อ่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นคะ
ก็คือที่ดินนะครับ ทางผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศนะครับ ประกาศให้มีการออกรังวัดนะครับ ตั้งแต่ตอนแรก ตอนแรกนะครับ ก็ออกรังวัด ก็ออกรังวัดกันนะครับหนูก็ได้มาสองแปลง
อืม
แปลงแรกคือพ่อตาเขาซื้อจากกรรมสิทธิ์ของคนที่นี่นะครับเนาะคือพ่อตาเขาอพยพมาจากน้ำท่วมนะครับ ที่ว่าสร้างเขื่อนนะครับ
ค่ะ
ก็มาซื้อที่ดินได้หนึ่งแปลง แล้วก็มาจับจองไว้อีกสองแปลงนะครับก็คราวนี้แปลงที่สองก็ทำได้ก็ไปแจ้งเป็นแปลงที่สามภรรยาของผมนะครับ ก็คือพาพ่อไปอะเนาะก็ไปแจ้งเพิ่ม ไปแจ้งเพิ่มวัดเป็นแปลงที่สามคราวนี้พนักงานนะครับ
อืม
พนักงานเขาก็แนะนำว่าพ่อแก่แล้วทำไมไม่เอาชื่อลูกหลานเขาใส่คราวนี้ก็ภรรยาผมก็เลยก็เปลี่ยนชื่อจากพ่อมาเป็นของภรรยาผมนะครับ ก็ไปด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ ทั้งสองคน ก็ทีนี้ก็ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ออกประกาศว่าใครที่มีรายชื่อ
ครับ
ตามที่ว่าออกประกาศนี้ให้มารอหลังวัดที่ดิน ก็คราวนี้ก็ออกไปนะครับนู้ก็ออกไปก็หลังวัด จับพิกัดหลังวัดกันนะครับ ก็รออยู่หลายปีครับ ก็ไม่มีอะไรคืบหน้ามา
ยังไม่มีเจ้าหน้าที่มารังวัดอย่างนั้นเหรอ
เปล่าครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับก็ตอนนี้ก็รออยู่นะครับ ก็รออยู่เมื่อประมาณปี ประมาณปีหก่หกสอง
พี พี่วิทูลพี่วิทูลพี่วิทูลพี่อย่าเล่าแต่
อื
ครับ
ม
พี่เล่ารายปีนะก็จบหมดเวลาพอดีพี่ตอบงี้ครับพี่ตอบ
เอาคำคำถามเลยไหมคะเออ
อ๋อครับครับ
ผมว่าตอนนี้พี่มีปัญหาอะไรครับหลังจากที่มีชื่อตอนนี้คุณถือเอกสารอะไรอยู่อะนคอะไรหนึ่งสองสามอ่ะ
อืม
ก็ตอนนี้ก็ก็เขาไม่ยอมเซ็นให้นะครับ ก็เลยมีการฟ้องศาลก็ตอนแรกเขาจะมีคนออกมาวางในหลังวัดทับซ้อนของผมนะครับเนาะคราวนี้ผมก็รู้รู้ก็เลยไปแจ้งบันทึกลงประจำวัน ก็มีการฟ้องศาล
อืม
ก็มีการฟ้องศาลกันครับ ก็คราวนี้
ศาลตัดสินได้ยัง
คราวนี้ขึ้นศาลขึ้นศาลกันแล้วนะครับเขาหาว่าภรรยาของผมนี่เปลี่ยนชื่อโดยไม่ชอบ
ศาลตัดสินได้ยัง
อันนี้ผมจะแก้ไขได้ยังไงครับ
โอ้มันแก้ไขยังไงคดีในศาลศาลตัดสินหรือยังอ่ะ
ตัดสินนะครับตอนนี้ผมยื่นอุทธรณ์เข้าไปใหม่ครับ
แสดงว่าเราแพ้เหรอ
ครับ ทั้งๆที่เป็นของพ่อตาผมจับจองมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ปีที่มาจากน้ำท่วมนะครับที่เขาสร้างเขื่อนสิริกิติ์นะครับ
เดี๋ยวครับแล้วมันเป็นแปลงจับจองหรือว่าแปลงที่พ่อตาไปซื้อต่อเข้ามาอีกแปลงหนึ่งอ่ะแปลงไหนที่มี
อืม
นี่
ปัญหา
นี่นะครับแปลงที่จับจองนะครับ
ไม่ใช่แปลงที่ซื้อมาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่แปลงที่จับจองครับ
ทีนี้ปัญหาว่าถ้ามันอยู่ในศาลในคดีต่อศาลแล้วเนี่ยมันจะทำอะไรได้ล่ะพี่ครับมันต้องขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงที่พี่ไปยื่นต่อศาลนะครับ
อืม อืม
ครับ
ทำยากครับทำยากพี่มีทนายไหมอะที่ไปสู้คดีเนี่ย
ก็มีครับทนายก็เป็นลูกชายของพี่ชายของภรรยาผมเองนะครับก็ไปสู้กันอยู่
เออ อันนี้พี่ต้องคุยกับทนายความนะพี่นะพี่มาถามตรงนี้มันนอกสำนวนแล้วล่ะ
อืม ถ้ามีทนายแล้วอะเนาะ
อ๋อ
อืมพี่ต้องให้ทนายความของพี่นั่นแหละครับเพราะพี่คำถามพี่เมื่อสักครู่นี้
เออ
นะครับก็ต้องให้ทนายเขาแก้ต่างอ่ะหาหลักฐานพยานทีนี้ถ้ามันขั้นอุทธรณ์แล้วเนี่ย มันก็เป็นข้อจำกัดแล้วข้อเท็จจริงมันพิสูจน์กันในชั้นศาลชั้นต้นแล้วอ่ะเหลือแต่ข้อกฎหมายแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
อืม
การที่จริงก็เป็นของของพ่อตาโดยชอบธรรมนะครับเนาะ
อืม
ผมก็ทำกินอยู่ครับ
อืม
ก็คือก็ปลูกไม้สางไว้ก็นานแล้วครับ
และที่ข้างเคียงที่มันกลายเป็นซ้ำกับที่ข้างเคียงใช่ไหม
ตอนแรกก็ปลูก ไม่ละครับตอนแรกเขาจะมาออกโฉนด จะมาเอาที่ดินแปลงนี้ออกโฉนด คราวนี้ผม
อืม
ผมรออยู่ไงครับรออยู่ว่าทางนิคมอะไรจะติดต่อมา คราวนี้อยู่ๆก็มีคนที่ว่าจะมาออกโฉนดทับซ้อนของผม ผมก็รู้จากคนข้างบ้านก็เลยออกไปดู
อันนี้เขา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 เอาเอกสารอะไรมาออกแล้วไอ้ไอ้ที่ข้างเคียงก็ออกใช้เอกสารอะไรออก
อืม เขาเอาอะไรมายื่นออกอะคะ
ก็อาจจะเป็นของปลอมไหมครับแบบนี้ ก็คือแบบเขาจะเอาไปเลยเขาจะแบบคิดว่าผมไม่มีทางทำอะไรเขาได้อะไรเงี้ยครับ
เขา มี มีครอบครองปรปักษ์อะไรไหมมีไหม
ไม่มีครับก็คือผมก็ทำกินตั้งแต่ได้กับภรรยาของผมที่นี่มาตั้งแต่ปีสาม
ไม่มี เขาครอบครองมาตลอดโอเคโอเค
อืม
สี่ครับ
โอเค พี่พี่ วิทูลนะฮะอันนี้ขอขอไม่ก้าวล่วงนะคดีอยู่ในศาลนะแล้วก็มี
พี่วิทูรอืม อืม
ครับ
ทนายนะครับให้ทนายเขาดำเนินการพี่คุยกับทนายเถอะครับเรื่องนี้นะ
ค่ะ
อ๋อ
เอาเวลาผมไม่สามารถจะพูดอะไรได้มากนะครับเพราะเราไม่ได้เห็นข้อเท็จจริง
อืมใช่ค่ะ
นะครับใช้ทนายใช้ทนายเรามีทนายอยู่แล้ว
ก็ ก็ ผมก็อยากจะรู้นะครับทำไมเขาไม่พา ให้พนักงานหรืออะไรออกมาตรวจสอบว่าความจริงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ปรึกษาทนายได้เลยนะคะคุณพี่เออ
โอเคพี่นะขอไม่พูดต่อนะพี่นะคดีอยู่ในศาลนะครับสวัสดีครับ
ถ้าอยากให้อะไรเพิ่มเติมสวัสดีค่ะ